สวัสดีค่ะ
บ่ มันไม่ใส่นั่นแล้ว
ช่องพายเลิฟมาแล้วค่ะ เออ อย่านะเลิฟอย่านะ อย่านะยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ภาคผู้เยาว์ได้นั่น โอ้ยเพิ่นไปยืนยังไหนไกลแท้
มันเจ้าเจ้าเมื่อเบิ่งยังมันออก
จังว่านี่แหละเจ้าหูบอ
ขาที่หามันออกแล้วเจ้า โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเลิฟเอ้ย
โอ้ย โอ้ย
พอพันตีสิเป็นพอพันตีลูกสิเปิดซิ่งบ่ลูก
โอ้ย
สิเปิดซิ่งสาวอุ้มบ่ โอ้ยผู้สาวมาหาผู้บ่าวว่าไปหาจะเกียผู้สาวมาหาหัวเนื่อน เอ้ยผู้บ่าวกำลังอาบน้ำแล้ว
มาโลดมันบ่กัดดอก
พอกำลังไปตัดไม้มาโอ้ย
บ่กัดดอกยายมาโลด
เจ้ายางไปเบิ้งได้เป็นหยัง
บ่กัดดอกยายมาโลด พี่ทอดพี่ทอด
คิดฮอดคิดฮอดดู ยายเป็นสาวเหรอ สาวอุ้มสาวอุ้ม เอาลงลงมาลงมาเจ้าลงมา ลงมาผู้บ่าวผู้สาวเขาอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อแม่เสียวอีหลีตี อุ้ยลูกชายคอยเสียวอีหลีได้นี่ เจ้าต้องได้มาเสียค่าดองไอ้คอยได้แค่ใคร <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยขาที่หาออก โอ้ย โอ้ย เออ ยายไข่มาเก็บเอาผักไปแก้วไหม ผักกาดหินข่อยกำลังพอกินตัวมาเก็บเอา สาวอุ้มสาวอุ้ม ย่าได้อุ้มนี่ย่าได้อุ้ม
ถึกใจแห้งเจ้าต้องเสียค่าคอยละ
ไผจะเสียค่าไผแท้วะ โอ้ยหญ้าตะเจกมีสารพัดอย่างลูกกินจนว่าจอย เออทั้งบักนัดทั้งไม้ทั้งอ้อยทั้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยข่อยมดแล้วไปฝอย
อย่าไปปล่อย
อุ้ย
ได้เลยหรอไหม้
อุ ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกไส้ข่อยแม่ อู้
เจ้าจะเอาอยู่บ่ล่ะ
เออเอาอยู่บ่อยู่ข่อยกะมัดไว้ตัว <laughs> เอาอยู่บ่อยู่ข่อยกะมัดไว้ตัว นี่ไปเก็บเอาไปเก็บเอาหอมกำลัง กำลังสิ งามบ่ทันงามดอกหอมนั่น สาวอ้ม อุ้ยเจ้าผู้ตุตุงตุย เออ เลอเบ้ยนี่นางงามได้นี่นางงามจักรยานได้นี่ บ่แม่นธรรมดาได้นางงามจักรยานได้นี่
ลูกสาวคอยเสียเบิด คือว่าจักรยานเดี๋ยวสั้น
โอ้โอ้นางงามจักรวาลโอ้ขอโทษขออภัย โอ้ยนางงามที่น้ำเขา เจ้าน้ำเขา
โอ้ย
แต่ว่าน้ำเขากันยินทิมคู่มือทุกดอกว่า
อุ้ม
มันหอมเนาะน้ำเขาไหมลกเอาเลยได้เขาไปลกเอานี่ประตูเขาทางนี้ขาเจ้าฮอดบ่ เออทางนี้มีหน้าแก้มก็มาเอา
อืมใหญ่แห้งไรมันบ่แซ่บดอก
ผักสวนครัวไปดูผักสวนครัว
ร้อยร้อยร้อยโอ้ย
กำลังสิงามรู้หอมกำลังสิงามหอมหนึ่ง
หอมกำลังสีงาม ผักสวนครัวแม่ใหญ่ไผ่
อืม นั่นละแหน่
สะระแหน่ อันนั้นปลูกหอมหอมบัวแดง
นั่นนะ
เออ ปลูกหอมบัวแดง ปีปีปีที่แล้วก็ปลูกหัวลงหัวก็ได้ทั้งว่าสองสามจุก
นะ
หัวไงดีคือหยังนี่
มาถึงหาจะ
นี่ผักกาดผักกาดเขียว เขียวหิน หอมกำลังสีงาม
ของข่อยก็มีอยู่ในผักกาดนะ
เออ
ไปคนไหนไปเล่นกับพี่น่ะ อยากเล่นที่ใต้บ่
ผักสวนครัว
กล้าไว้คือกัน แต่ก็บ่ได้กล้าหลายปลูกน้อย
อืมปลูกน้อยๆเพราะจะได้เก็บแก้วนี่นะ
ๆปลูกหลายก็กินบ่ทัน
แมน อ่ะผู้สาว
ย่ำนี่มันที่ทัดดี
อ้าวผู้บ่าวผู้สาวจังไหนหันดากใส่กัน เด้อเบ้ย
เอ้ามันจะเป็นมีเป็นด่าหรือ
<laughs>
มันมีเสาสูงบ่เพื่อน
แต่มันมองนี่ถูแซบ
ของเพื่อนผู้บ่าวนี่ถูแสบบ่
สาวอุ้มหมูใหญ่เป็นสาวเรา พี่เลิฟก็เป็นบ่าวแล้วมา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 ผู้บ่าวเลิฟอื่นมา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  อุ้ย พ่อใหญ่เก๋ก็เจ้าเสียวลูกชายเจ้าอยู่บ่
ไม่ยอมอ่ะเลิกอ่าเลิก
เคยเคยหยอกได้ที่ลูกข่อยบ่มักดอก ลูกข่อยเอาอีหลีเลยได้ <laughs> เออลูกข่อยบ่มักหยอกหือ
หายาวแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยผู้สาว
อมอมอม
ดึงผู้สาวไว้นายดึงผู้สาวไว้กอดแล้วคอหอมแก้มเออก็ <coughs>
อม
เอาเอา กอดคอหอมแก้มให้ลูก ค่าดองเดี๋ยวเพิ่นเสียให้เฮาเอง เออ เออ
ปากกันใหญ่ก็ปล่อยกิน เข้าไปมันปากกันใหญ่เลย
เอาไปเลยสาวอุ้มจะไปเอาอะไร
เออ สนามหญ้าเลย มักอะไรอะไรลูกเออลุยเลย
ไปเอาหยังไปเอาหยังนั่น ฮะ ไปเอาอะไรเออ คือบอกพ่อใหญ่เก๋เจ้าสิเอาสร้างเจ้าออกได้บ่
เอออยากกินยังกินเลยลูก
เออ
บ้านผู้บ่าวมือดอกของกิน
เออ เบิ้งบ้านผู้บ่าวกินจนว่าจอย
ไปตัดมาองนึงมันบืดบ่อยาก
วันนี้สาวอุ้มบุญนะคะเดินแวะ แวะมามาเล่นน้ำสาวอุ้มแวะมาเล่นน้ำโอ้ยลูกสะใภ้ยังไงไปสอกตะแนวกินแท้ อุ้ยไปหาแนวกินจนว่าพ่อลูกสะสะใภ้คอย จะแม่มันคือยาเนาะ <laughs> อ่ะโอ้ยอีหยังกะแซบ แจใดก็มีแต่แนวแซบแซบ เลยว่าอยู่นี่ละอยู่นี่ละอยู่นี่ละเลยว่า เออ โอ้ยขาที่หาลูกชายพ่อใหญ่เจกออก โอ้ยจะมาเสียเอาอยู่
มึงหาวแห้งนะพูด แต่เดี๋ยวอ่อยมานี่หาวแห้ง
มาพี่มาพี่
เออ อุ้มไม่อุ้ม เออถอยมาถอยมาถอยถอยถอยเออกอดเออเออลูกพ่อ เออ ลูกพ่อ
เป็นคือพ่อปะลูก
อ่ะเออ
เอ๊ะ อยากนอนมา
หมาคนละสีเนาะ อุ้ยพี่พ่อเนี่ยเจ๊กลูกชายเจ้าโอ้ยใส่ล่ะ
แล้วเดี๋ยวเจ้าเจ้าจะกวนเขาอะไรวะดุอะไรวะ
โอ้ยเนาะคอย
โอ้ย
เนาะ อุ้มไม่อุ้ม ย่างหาหนาหาหลังแท้ พ่อเนี่ยเจ๊กเอ้ยเจ้าระวังหน่อยเด้อคอยสิบอกให้เจ้าไปเฮ็ดงานบ่ได้นะ มื้อนั้นง่อยแล้วเนาะ มื้อนั้นง่อยขี้ไก่เนาะ
หมา
โอ้ย
มาขึ้นแล้วเด้อ
โอ้ย
ออกแล้วเด้อ
พ่อใหญ่เจ๊กเอ้ยพ่อใหญ่เจ๊กเอ้ยอีหยังจังซั่น นี่โหจะได้เว้าบาปลูกก่อยแท้ แต่ยาวนะ <laughs> ช่วงมันย่ายนะช่วงมันยาวนะโอ้ยสาวอุ้มข่อยตกหลุม โอ้ยสาวอุ้มข่อยตกหลุม โอ้หมามันขุดเออเออนี่โอสบาเนี่ย
ตกหยา
เอาอันเริ่มยางมาบ่หลุบไหน อีอีหลีไหน ใช่ บ่แมนเริ่มยางมาบ่หลุบ บ่หลุบจังซี่แม่ก็ยางมานี่ล่ะ
อุ้มมาพี่อุ้ม
เอิ้นออกมาเจ้าเอิ้นออกมามาทางพี่อย่าไปหาแม่ยาเด้อแม่ยากำลังกินหญ้า
อุ้มอุ้มถอย
แม่นี่คือเบ้าอะไร
เอ้ยขาที่หาลูกชายข่อยออก น้องเกลือเอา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 พั่วมามาขุด
กอดเอา กอดลุง
เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้
ลุง
เฮ้ย
เร็วๆให้ดีๆเลยยัง
อี
ให้ดีๆเร็ว เห็นว่าผู้สาวเขาซอยดากให้แล้วเนี่ย
เออขาที่หา
กอดดีๆหยุดไป
โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยลูกพ่อใหญ่เกก โอ้ย โอ้ย
กอดดีๆไว้
โอ้ย เฮ้ยกอดดีๆไว้กอดดีๆไว้
ยืนซื้อ อุ้ม
โอ้ย เลิกเบย ของบ่มีอย่าง <laughs> เออ โอ้ขาที่ห้าออกเตรียมพร้อมโอ้ยแต่ว่าอันอุ้มเอ้ย อัน
เขียวหน่อย
งูเขียวน้อยอุ้มแต่เงาซื่อๆดอกอุ้ม ได้ได้ความเงาอุ้มแต่ว่าอัน งูเขียวน้อย <laughs>
เขาไปไหนมึง ก็คือจะของแล้วกูอีกแล้ว
นี่ยังกัน นี่ยังกัน โอ้ยลูกก่อยสำเร็จโทษเจ้าของเอง <laughs> โอ้ย
เฮ็ดน้อง
อย่าเฮ็ดน้องเด้ออย่าเฮ็ดน้องเด้อ
คุณ
โอ้ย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 
โอ้ยกูเอ้ย ก็เคยพบเคยพ่อ
นาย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 อย่าเฮ็ดน้องแห้งเด้อ หูบ่ผู้เบา ผู้สาวซ้ำน้อยยังบ่ทันหูยัง
นั่นเลิฟ
เจ้าเจ้า
ดีล่ะ
มันสิเอาขึ้นอีหลีได้ มันสิเอาออกบ่ได้ได
มันสิเจ็บ
เออ
ที่เก็บพ่อพ่อมา พ่อพ่อพ่อเดี๋ยวเก็บโต๊ะ
เอาซ้ำนั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะ
ค่าดองไว้เลย
เออ เจ้าตัวเป็นคนหาค่าดอง
เจ้า
เจ้าจะไม่กล้าไหว้ข่อยหาค่าดองตะอูดเออซ้ำนั่นล่ะลูกยายาโอ้ยเบิ่งส่งแล้วพ่อใหญ่เจกตาเหลือกแท้ โอ้ย แม่แม่อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องชายเลิฟด้วยนะคะวันนี้สาวอุ้มบุญมาหานะคะสาวอุ้มบุญมาหานะคะ สำหรับ คลิปนี้ ก็สวัสดีค่ะ